อ้าวน้องทรายไปไหนมา
มาหาพี่เนี่ยแหละค่ะว่าจะมาดู
อ่ะมีอะไรเอ่ย
รถสักคันหนึ่ง
จะได้รถแบบไหนน้องทรายบอกได้เลยเดี๋ยวพี่พาไปดู
ช่วงนี้หนูอยากได้เป็นขนของใช่แต่ว่าหนูอะขับเกียร์กระปุกไม่เป็นนะ
เป็นรถขนของ โอ้งั้นเดี๋ยวพี่มีหนึ่งรุ่นแนะนำเดี๋ยวพี่พาไปดูบอกเลยว่าคันนี้สวยมากไปค่ะเดี๋ยวพี่พาไปดู
ได้ ไปดูกัน
ไป นี่นะคะน้องทรายพี่พามาดูคันนี้เลยคันนี้จะเป็นชื่อรุ่น XLT นะคะซึ่งจะเป็นแคป
ค่ะ
ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ตามที่น้องทรายอยากได้ด้วยเดี๋ยวพี่พามาดูนะคะว่าลักษณะพิเศษของเขาเป็นยังไงบ้างตัวนี้นะคันนี้นะน้องทรายมันจะมีสีให้เลือกถึง6สีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีบรอนซ์สีแดงสีน้ำเงินและสีเทาดำคันอย่างตัวอย่างคันนี้จะเป็นสีเทาดำซึ่งเป็นสียอดนิยมอีกหนึ่งสีของเราเหมือนกัน
อืม อันนี้จะ
อันน้องทรายลองดูโฉมนะคะ XLT คันนี้รูปโฉมทันสมัยดูจากในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโฉมใหม่และซึ่งมา อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกเราก็ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
คันนี้พี่บอกเลยว่าสวยสวยมากๆน้องทราย
สวย ข้างหน้าก็สวยแหละ
สวยไหมคะน้องทรายมาดูข้างๆข้างๆสวยกันนั้นอีกน้องทรายลองดูล้อแม็ก
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นติดตั้งล้อแม็กฟอร์ดของแท้ขนาด17นิ้วนะคะน้องทรายลองดูสีของแม็ก
ค่ะ
มันจะเข้ากับรถมากๆตัวนี้มันเพิ่มความดุดันให้กับรถนะคะยิ่งช่วงนี้เนาะ ฝนตก
อ่า
พื้นถนนแฉะน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องทรายคั่นนี้เป็นคันยกสูง
ใช ค่ะ
ซึ่งสามารถลุยน้ำได้ถึง80เซน
อืม
แต่ตอนเราเป็นรถสูงถามว่าขึ้นลงลำบากไหมไม่เลยเราติดตั้งบันไดข้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะใช่น้องทรายมาตรงนี้ค่ะส่วนมากรถกระบะช่วงยาวอย่างเงี้ยผู้หญิงจะกังวล
ดีเลย ค่ะอืม อืมใช่หนู
เวลาถอยใช่ไหมน้องทรายกังวลไหมคะใช่
ใช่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 กังวลค่ะ
พี่บอกเลยว่ารุ่นนี้ผู้หญิงใช้ง่ายมากๆน้องทรายดูตรงนี้ค่ะ
อืม
เวลาเราถอยเซ็นเซอร์เราจะมีให้มาถึงนี่ค่ะ4 จุด
อืม อ๋อ อ๋อนี่เป็นเซ็นเซอร์
เวลาใช่ค่ะเวลาที่น้องทรายถอยใช่ไหมเราไม่ต้องกังวลเนาะ
ค่ะ
เวลาที่มันเนี่ยระยะเตือนมันจะร้องในรถนะคะ
อืม
มาน้องทรายมาดู
แล้วอันนี้คือก็มาอย่างนี้เลยเหรอคะหรือว่า
กระบะ liner ตรงนี้มันเป็นส่วนของอุปกรณ์ของแถมนะคะพี่สามารถแถมให้น้องทรายได้เลยไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
ฟิล์มกับป้ายพยางพี่เติมน้ำมันให้ด้วยนะ
อ
แล้วก็ในส่วนของทะเบียนจดทะเบียนเราแถมให้ฟรีนะคะ
ืม อื ม
ประกันเป็นประกันชั้นหนึ่งพี่แถมให้
อ๋อ
น้องทรายลองดูนะคะเป็นยังไงบ้าง
ขอดูภายในได้ไหมคะ
ได้เลยน้องทราย คันนี้น้องทราย ลองดูในส่วนของแคปตรงนี้นะ
อือหือ
พี่บอกเลยว่าแคปตรงนี้กว้างมากๆเวลาที่ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆค่ะน้องทรายลองดูเบาะนั่งตรงนี้นะคะ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นทรงเหมือนลักษณะเหมือนโซฟาเวลาที่ผู้โดยสารข้างหลังนั่งเนี่ยมันจะไม่ปวดหลัง
อืม
มันเป็นเหมือนทรงโซฟาค่ะ
อือหือค่ะ
ใช่แล้วก็ในส่วนของข้างหน้าตรงนี้พวงมาลัยของพี่เป็นไฟฟ้านะนิ่มสบาย
อืม
นะคะแล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันบนพวงมาลัยซึ่งในส่วนของปุ่มทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะใช้ควบคุมในส่วนของวิทยุ
อืม
แต่ถ้าเป็นปุ่มทางด้านขวาเราจะก็ control ในส่วนของหน้าจอแสดงผล
อ๋อค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วลองดูตรงนี้ในส่วนของวิทยุนะคะเราเป็นหน้าจอใหม่ขนาด8นิ้วซึ่งจะเป็นทัชสกรีนด้วย
อือหือ
ค่ะ
ดีเลยดูแบบทันสมัย
ใช่ยังไม่พอน้องทราย
ใช่
อันนี้ไฟหน้าและที่ปัดน้ำฝนสามารถตั้งออโต้ได้นะคะ
อ๋อเป็นอัตโนมัติเหรอคะอืม
ใช่ เป็นยังไงคะน้องทราย
ดีงามดีงามใช่
ดีงามบอกเลยว่า ช่วงห้องผู้โดยสารกว้างมากๆคันนี้
อืมใช่ใช่
อันนี้พี่ว่าตอบโจทย์น้องทรายได้แน่นอน
ดูเท่ด้วยแล้วก็ฟังก์ชันครบด้วยตอบโจทย์หนูเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
น้องทรายความจริงชอบสีอะไร
หนูว่าชอบสีดำแต่แม่น่าจะชอบสีขาว
สีดำ ได้เลยน้องทรายพี่
เดี๋ยวไปตกลงกับแม่ก่อน
ได้เลยค่ะ
อันนี้มันราคาประมาณเท่าไหร่อะคะ
ราคาเจ้าคันนี้ราคาอยู่ที่ 797,000 เท่านั้นน้องทรายไม่ถึง 800,000 บอกเลยว่าถูกมากๆกับเจ้ารุ่นนี้ออปชั่นมาครบด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วถ้าหนูใช้เงินออกรถไม่เยอะนี่มัน
ก็คือเน้น
อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ได้น้องทราย ราคารถ 790,000 ก็จริงแต่วันออกรถน้องทรายถือเงินมาไม่เกิน
อือหือ
40,000 บาทเพียงแค่ 39,900 น้องทรายสามารถถอยคันนี้ออกไปได้เลย
อื ม อืม ก็คือได้แบบนี้มาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ได้ออปชั่นตามนี้เลยออปชั่นของแถมพี่ให้ตามนี้ได้เลย
โอ้โห ดีมากเลยค่ะ
เป็นยังไงคะ บอกเลยว่างบไม่เกิน
ดีค่ะ
40,000 บาทเนาะแค่ 39,000 เองสามารถเอาคันนี้พร้อมออปชั่นแบบนี้ออกไปใช้งานได้เลยน้องทราย
อืม ใช่ อืม ค่ะดีค่ะสวยตอบโจทย์หนู
ใช่ ตอบโจทย์ผู้หญิงใช้ง่ายผู้ชายใช้ดีแถมในช่วงของการบรรทุกน้องทรายเน้นเรื่องการบรรทุกด้วยใช่ไหม
อืม อือหือ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เจ้ากระบะคันนี้สามารถบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันนะน้องทราย
ค่ะ
เวลาที่ขับกลางคืนเวลาบรรทุกของเนาะเราสามารถมีไฟ ส่องกระบะให้ด้วยตรงนี้
อื
เป็นยังไงคะบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นครบมากๆอัตราการกินน้ำมันก็ไม่เปลืองนะน้องทราย
ม ค่ะ ใช่ แล้วก็ อ่าอ่า
อัตราการกินน้ำมันอยู่ประมาณ 15-16 กิโลลิตร
อืม
บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันด้วย
ค่ะว่าจะถามพี่เอลินอยู่พอดีว่ากินน้ำมันหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ไหม คันนี้มาครบคันไม่ว่าจะเป็นประหยัดน้ำมันสมรรถนะ
อือหือ
นะคะเรื่องของสีความสวยงามความสมัยใหม่บอกเลยว่าคันนี้ครบ
ค่ะก็เดี๋ยวหนูอะตกลงเรื่องสีกับแม่ก่อนเรื่องอะไรนิดหน่อยค่ะรายละเอียด
ได้ งั้นเอาอย่างนี้ค่ะน้องทรายเดี๋ยวไปนั่งคุยกันเดี๋ยวพี่ให้แคมเปญมาด้วยเนาะจะได้ประกอบการตัดสินใจคุณแม่จะได้ทราบว่าอ๋อแคมเปญมันเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะน้องทราย
ได้ อือหือได้ค่ะได้
ค่ะ